มดครับมดนะครับ อันนี้นะครับ ส่งสัญญาณนะครับว่ามันนี้นะครับ ฝนตกนะครับฝนตก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะครับ จากประสบการณ์ที่ ที่เคยเห็นนะนี่เขาเรียกว่า มด มดมันหนีน้ำนะครับ มันมีมันมีเขาเรียกว่ามันมีสัญชาตญาณนะครับ มันมีมันมีเซนส์นะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้มันออกจากรูมาแล้วนะเป็น ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้ามดมันออกจากรูแบบนี้นะ จากที่ว่าอยู่ บ้านนะครับแถวแถว นอกเมืองนะครับ อยู่กลางทุ่งกลางนานะครับถ้ามันถ้ามันหนีแบบนี้นะครับ มันไปแบบนี้นะครับส่วนใหญ่นี้ จะไม่ค่อยพลาดนะครับ ฝนตก แน่นอนครับวันนี้นะครับ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่เลยนะครับ ปัญญาชาวบ้าน มดเขาเรียกว่ามดหนีน้ำนะครับ มัน มันมีสัญชาตญาณของมันนะครับมันจะไปแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับมันหนีนะครับเห็นไหมครับมันหนี มันหนีน้ำมันหนีน้ำนะครับเป็น เห็นนะครับไปเป็นเส้นเป็นสายเลยนะครับนุ่น ไปถึงไปถึงรถนู่นนะครับ นี่เลยนะครับ